เอาแล้ว เริ่มออกมาแล้วหนึ่ง ฮ่องเต้ออกมาแล้วหนึ่ง ไหนเอ่ย เจ๊เอ๋ วันนี้ปล่อยให้เล่นข้างนอก ไม่เอาค่ะ ไม่เรียกงานนะคะ วันนี้ เร็วไหวไหวไหวของเฮาไม่ออกเหรอ ไปไหน อันนี้เร็ว ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเร็ว เธอตกใจ อะไรวะ เข้าไปดูเลยลูกเข้าไป เล่นเป็นไหม เหมือนอันเก่าแหละ อันนี้แม่ซื้อมาใหม่ แล้วสาวน้อยของเรา สาวน้อยของเรา นอนอย่างเดียวเลย ไม่ออกก็นอนนะลูก เป็นไงครับ เป็นยังไงเอ่ย ใช่ ไม่คุ้นเหรอลูกฮะ หนูไม่คุ้นเหรอ สำรวจสิแม่เอาอะไรมาให้เล่นบ้าง นี่ไงอันนี้ เดี๋ยว เข้ามา นี่ นี่ นี่เห็นไหม มาเร็วเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ได้ให้กัดนี่ ให้หนูเข้าไปข้างในนี่นี่มาเร็ว เร็วเร็วตามนิ้วแม่มาเร็วนี่นี่นี่ หนู ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้ามา งับ <laughs> เอ้ยลูกชาย ลูกชาย ลูกชาย เข้าไป เข้าไป เออ เข้าไป ไม่ใช่สิ ไปเร็ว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  ว้าว เข้าไป เข้าไป เอา เอา โอ้โห มันเล็กเหรอลูก เอาออกมา ออกมาลูกมา มันเล็กก็ออกมา เฮ้ แค่นี้ เออ ไหนดูสิ โย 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 โอ้ โย โย โอเค ไม่กวนแล้ว ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพาเข้ากรงเลย บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ